ให้มันออกกล้อง จะหลับลูกเดียวเลยเลิฟเบิร์ดเนี่ย เมื่อเมื่อวานป้าไปดูแล้วดีแล้วไม่เอาพอ พอฟัดมาช่วงนี้ตายกันนะมันจะ
มันไม่ค่อยจะกิน
ไม่กิน เนี่ยมัน อืม ป้อนยังอ่ะเมื่อเช้า
ยังเลยอ่ะ ป้อนไม่เป็นอ่ะป้อนมัน
มันไม่กินเลยนะ
มันแรงเยอะกว่าหนูอีก
มันปากมันมันไม่ยอมกินเลยอะเดี๋ยวเป็นไรบ้างวะ
มันได้กินมันเมื่อวานแล้วน่ะ
อืม ลิ้นดูเลยลิ้นแต่ลิ้นมันไม่ขาว
ลิ้นลอยแล้ว นอนหลับสบายขึ้น
อยากกินแล้ว
มันตาบอดวะเนี่ย
ตัวนี้มันโตไปรู้เปล่าตัวเนี้ยโตแล้ว
มันก็ไม่กินนม
อืม เนี่ย ต้องใจเย็น
นะค่ะ
มันกินกินเนี่ยเคยเห็นไหม
ต้อง
มันจะหันมาเองอ่ะ
ว่าจะกิน
อืมอันนี้หนึ่งซองหนึ่งหลอดละหนึ่งซีซี มันยังเคี้ยวไม่หมด หลับแล้วยังไม่ทันอะไร
หางมันสีม่วงๆหน่อย
เราเปลี่ยนยี่ห้อมันไงเกินเมื่อวานยี่ห้อนั้นมันไม่ยอมกินหรือกลางคืนด้วยนะ
ไม่อยากลองป้อนมันดู
อืม ทำแบบปลาเงี้ยให้มันหมุนกลับมาเองนะมันจะอ้าปากสู้ มือขวาสิที่เอาที่เราถนัด เอามือที่เราถนัดเดี๋ยวมันเลอะเทอะ ก็หนูก็เปลี่ยนมุมนกอืมอุ้ย อุ้ย อุ้ย
ผิดค่ะ
อ่ะ เอามุมที่เรา
นี่ค่อยจะป้อนยากหน่อยแต่ว่า มันจะอ้าปากเองใช่ไหมอ่ะ มันจะอ้าปากเองใช่ไหมวะป๊าป๊า
อืม เอาสูงสูงหน่อยอย่าไปทำเตี้ยๆเดี๋ยวท้องมันมันท้องมันอยู่ข้างล่าง จะยกคอมันอีก เออ นะยกคอ อืมอ่ะกระตุ้นมันหน่อยเออนั่นแหละ
หลับไปแล้ว
มันกินมันกินแปลว่าปกติ กระตุ้นใต้ปากให้มันเคี้ยวหมดก่อน
หลับไปแล้ว
เอาอย่างเงี้ยฉีดเลย
เมื่อกี้หลับเลย
จริงๆฉีดได้ฉีดไปเลยนะมันจะได้ ฉีดไปเลยลองฉีดดูเยอะหน่อย
เราหายใจไม่ทัน
ฉีดไปเลย
เอานิดนึงพอเพราะว่าเดี๋ยวปากมันเล็ก ไม่ชอบหลับ นั่นตัวปากมันเป็นสีอะไรอ่ะ
อืม ที่ปากก็สีนี่แหละ กี่รอแล้ว
เออเมื่อกี้
สองสอง
อีกสามเหรอ
สาม
กินอะไร
เมื่อคืนไม่ได้กินเลยนะเมื่อคืนกินเป็นนิดเดียว
เริ่มกินแล้ว
อืมเริ่มชินมือ
ดูว่า
แต่ตัวนี้กินคนละแบบไอ้ตัวนู้นตัวนู้นก็จะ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 
ว่าตัวนู้นมันชอบมากเขาเราซื้อเขาบอกว่าตัวนู้นมันจะชอบมาก มันจะกินง่าย
หกอ่ะ
เดี๋ยวปากอะ
อืม
ไหวเข้าไปที่ นับไปแล้ว
ยกคอมันดิยกคอมัน มันขี้เกียจ ต้องยกคอมันสูงๆเพราะว่ากระเพาะอยู่ข้างล่างมันดีไปไปกดมันก็ยื่นให้มันสูงๆหน่อย
ให้มันยืนเหรอ
อืม แล้ว ฉีดใต้ปาก ฉีดไปเลย เติมมาสามละอีกสอง เอา อืมเคี้ยวทีละนิดทีละนิดจะหลับเอาอยู่เรื่อยตัวนี้
อืม ลืมตาแล้ว
อย่าให้มันหลับ เออฉีดไปเลยปึ๊บเยิ้มแล้ว
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเลอะคอเลอะอะไรเต็มไปหมด หน้าอกก็ได้แล้วนี่ เนี่ยอีกนิดนึงหน้าอกเขา มันดูผื่นคอเขาเนี่ยมีถุงอยู่ตรงคอเลย เนี่ยเนี่ยถุงถึงคอ อ่ะป้อนนี่หน่อย
สิ
กี่ช้อนแล้วนี่สี่นะ
อีกหนึ่งช้อนสุดท้าย
สี่อันนี้สี่เองต้องห้า สูงสูงหน่อย มันมันเกาะขามันเกาะลูกไงตัวมันนี่มันโตแล้วไง มันต้องเป็นขนแบบเมื่อวานอ่ะป้าว่ากำลังดีนะนะที่เราไปดูที่นู่นกับไอ้พันเนี่ย แม่แม่จับนกไง
ยัง
ไม่เอาเลยเหรอ
ไม่เคยจับ
แม่ไม่เอาอ่ะ
แม่เอาแต่ว่าแม่ไม่ค่อยจะพูดกับป๊าป๊าหน่อย ป๊าป๊ามันไม่ค่อยจะเปิดอ่ะ
มันขี้เกียจอ่ะต้องกระตุกกระปุกมันอยู่เรื่อย อืม อ่ะ มันจะนอนอ่ะ อ่ะแล้วเรากระตุกกระตุ้นมาเออ เรียนนอนเนี่ยขี้เกียจจริงอ่ะเนี่ยกระตุกอ่ะ เอาเลย เอาเลยมาเร็ว ขี้เศร้าจริง อ้าว อ้าม เดี๋ยวเพิ่ง อ้าว มันอิ่มแล้วแต่ว่ากินน้อยอ้าวฉี่เลยรีบฉี่ดิ มันขี้เศร้ามันจะหลับเอาหลับเอา
เออ เย็นอยู่ยังไง อันสุดท้ายเหรอ อันสุดท้ายขอยังป้อนหน่อย นี่มันอยู่ตรงนี้เลย
อืมลูกของ ต้องกระตุ้นมันให้มันตื่นอ่ะมันชอบหลับตาเนี่ย กระตุ้นมันตื่นอ่ะเอามือลูบเออ อ่ะ งำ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  แจ้
องุ่น
อืมบีบไปเลย สำลักอ่ะ อืม พวกข้ามันต้องห้ามให้มันให้มันติดนะ เวลาติดแล้วมันมันแข็งแล้วมันจะ เละ เพราะขี้พวกขี้นกมันจะเหมือนซีเมนต์อะเพราะมันกินถั่วกินอะไรมันมันความแข็งมันมัน อย่าไปดันมัน มันดันเออกระตุ้นมันหน่อย มันกินเยอะถ้ามันไม่กินเยอะมันไม่ เราว่ามันเริ่มจะบินแล้วล่ะเพราะว่านี่มันเตรียมขนขึ้นมันก็จะกินน้อยลง ตัวนี้มัน
ความอ้วน
มันโตแล้วอะ เลิฟเบิร์น แต่เมื่อวานซันน่าเลี้ยงนะเฮิร์นเขาบอกซันมันฉลาดมาก sun conure
มองกล้อง
มาขอป้อนหน่อยจะได้สวยๆระวังระวัง
ตัวมีอันนี้ตัวเมียหรือตัวผู้เนี่ย
เขาบอกว่าตัวเมีย
เมีย โอ้ โอ้ย ทำไมกงอะไร
อืม อืม มันได้อิ่มแล้วไงแต่ตรงเนี้ย อิ่มแล้ว ได้แค่สี่ มาเร็วๆดื้อจริง
ฉี่น้อยมากว่ะ
อืม เห็น หลอดสุดท้ายแล้วลูก